คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณที่แอดมินนำมาฝากวันนี้เป็นสูตรปักหลักสิบชุดเพิ่มสุข 8 งวดนะคะ สูตรนี้นำมาลงให้ใหม่งวดที่แล้ว ปักหลักสิบของเรามันหลุดไปนะคะ สูตรการคำนวณจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น2ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก4บวก2บวก3ค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มคำนวณนะคะ เลขเด่นปักหลักสิบในงวดวันที่1กันยา 63 จะได้เลขเด่นตัวไหนเรามาลุ้นกันค่ะ ก็จะใช้หลักแสนหลักแสนคือเลข9บวกหลักหมื่น2ครั้ง บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง ก็จะได้เป็น9บวก4ได้13 13บวก4ได้17 17บวก3ได้20 20บวก3ได้23ค่ะ ทวนอีกครั้ง9บวก4ได้13 13บวก4ได้17 17บวก3ได้20 20บวก3ได้23 23นำเฉพาะเลข3ตัวท้ายมาบวก
3บวก4ได้7 7บวก2ได้9 9บวก3ได้12ค่ะ เลขเด่นปักหลัก10ในชุดนี้นะคะ ก็จะได้7 9 2 เลขไหนจะมาให้เห็นก็ต้องรอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ